สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปาก็จะพาเพื่อนๆมาทำ ปลาหมึกทอดกรอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูลูกชายค่ะ ลูกชายขอมา คุณแม่ก็จัดให้เลยนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็นำปลาหมึกไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วนี่ก็เป็นปลาหมึกของเราค่ะ จะใช้นมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนมสดนะคะ หรือจะใช้นมนมอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็เครื่องหมัก นี่ค่ะเครื่องเทศ เครื่องหมักเครื่องเทศเนาะ ก็จะมีผงอินเดียค่ะปาปาพอดีปามีผงอินเดียปาก็เลย ใส่ผงอินเดียเนาะ แล้วก็พริกไทยเกลือรสดีนิดหน่อยค่ะ น้ำตาลตัดนิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็มาหมักกันเลยค่ะ ใส่นมไปเลย แล้วก็ใส่เครื่องเทศของเราไปเลยค่ะ ปาก็จะใช้อันนี้นะคะ คนเนาะ คนให้มันเข้ากัน นี่ค่ะ ก็หมัก หมักทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีนะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาไปใส่ แช่ตู้เย็นเลยค่ะ ปาก็จะใช้แป้งโกกินะคะสำหรับทอดก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วก็ แป้ง มันเป็นเหมือนเบรดคอมเนาะ เป็น แล้วก็ไข่นะคะ เหมือนจะคล้ายๆเกล็ดขนมปังนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นสำหรับทอดอาหารนะคะ เป็น golden golden bread crumb ก่อนอื่นเราก็มา นำปลาหมึกเรามา ชุบกับแป้งนะคะ ชุบกับแป้งแบบนี้แล้วก็ เอามาใส่กับ ไข่ ตามด้วยเบรดครัมเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ พักใส่จานไว้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปจนหมดนะเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ ท้องร้องแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ทอดเลย นี่ค่ะ ปลาหมึก เราก็ใช้ตามใจชอบเลยนะคะปลาหมึกหั่นตามใจชอบได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เรามาชุบไข่แล้วก็ใส่เบดครัมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวปาก็ขอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะ เนี่ยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ และนี่ก็ ปลาหมึกที่เราคลุกกับแป้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้ค่ะ ปาก็จะนำไปทอดเลยนะคะ ตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วเราก็ไปนำไปทอดเลยค่ะ แล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็นำ ปลาหมึกเรามาทอดเลยนะคะ ที่เราชุบกับ แป้งไว้ เนี่ยค่ะ ทอดให้สุกจนเหลืองกรอบเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปาขอทอดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะ ใช้เวลาทอดประมาณสามนาทีนะคะ นี่เลยค่ะปลาหมึกทอดกรอบของเรา ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะคะ เมนูง่ายๆกับครัว Miss Taylor ค่ะ นี่เป็นเมนูของลูกชายนะคะ นางขอมาคุณแม่ก็จัดให้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ปาก็ต้องขอลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกับ Supranee Taylor Channel ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตาม บ๊ายบาย for now.